เปลือกหอยทะเลถูกพบในถ้ำที่อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดิน ห่างจากชายฝั่งหลายสิบกิโลเมตร มันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร และทำไมมันถึงอยู่ข้างโครงกระดูกมนุษย์ที่มีอายุกว่า หกพัน ปี นี่คือปริศนาสำคัญที่นักโบราณคดีกำลังพยายามไขอยู่ครับ ถ้ำเขาค้อมจังหวัดสตูล ถูกค้นพบเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว นักสำรวจถ้ำคนหนึ่งเดินลึกเข้าไปในความมืด ไฟฉายส่องไปที่พื้นดินและเขาก็เห็นมัน กระดูกมนุษย์โผล่ขึ้นมาจากดิน ไม่ใช่แค่ชิ้นเดียว แต่หลายชิ้นกระจายอยู่ทั่วพื้นถ้ำ เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรรีบมาสำรวจทันที สิ่งที่พบทำให้ทุกคนตื่นเต้น โครงกระดูกมนุษย์มากกว่าสิบร่าง ถูกฝังพร้อมเครื่องปั้นดินเผา เครื่องมือหิน กระดูกสัตว์ และเปลือกหอยจำนวนมาก ทั้งหมดนี้มีอายุประมาณ สามพัน ถึง หกพัน ปี แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนงุนงงที่สุด คือการพบเปลือกหอยทั้งน้ำจืดและทะเลปะปนกัน ถ้ำแห่งนี้อยู่ไกลจากทะเลมาก แล้วหอยทะเลมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร คนโบราณนำมันมาเพื่ออะไร เป็นของเซ่นสำหรับผู้ตาย หรือเป็นหลักฐานว่าพวกเขาเคยอพยพมาจากชายฝั่ง และทำไมถึงเลือกฝังศพที่ถ้ำนี้ ในเมื่อสตูลมีถ้ำนับร้อยแห่ง ถ้ำนี้มีอะไรพิเศษ มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรซ่อนอยู่ ถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครตอบได้ครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย วันนี้ผมจะพาไปไขปริศนาสุสาน หกพัน ปี ไปลุยกันครับ
ก่อนจะไปถึงถ้ำเขาค้อม เราต้องเข้าใจก่อนว่าสตูลไม่ใช่จังหวัดธรรมดา สตูลเป็นหนึ่งในอุทยานธรณีโลกที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พื้นที่นี้เต็มไปด้วยภูเขาหินปูนที่มีอายุกว่า ห้าร้อย ล้านปี ครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นพื้นทะเลในยุคแคมเบรียน ก่อนจะถูกยกตัวขึ้นมาเป็นแผ่นดิน ลองจินตนาการครับ หินที่คุณเห็นในภูเขาลูกนี้เคยอยู่ใต้ทะเลลึกเมื่อ ห้าร้อย ล้านปีก่อน สิ่งมีชีวิตยุคโบราณตายทับถมกันเป็นชั้น จนกลายเป็นหินปูนที่เราเห็นวันนี้ และในภูเขาหินปูนเหล่านี้ก็มีถ้ำนับร้อยแห่ง สตูลมีแหล่งโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์มากกว่า สี่สิบหก แห่ง หลายแห่งยังไม่ได้ขุดค้น หลายแห่งอาจยังไม่ถูกค้นพบด้วยซ้ำ ที่นี่เป็นขุมทรัพย์ของนักโบราณคดี ถ้ำเขาค้อมตั้งอยู่ในหมู่บ้านควนกาหลง ด้านหลังวิทยาลัยเกษตรสตูล ใกล้กับอ่างเก็บน้ำ ถ้ำนี้มีความพิเศษ มีทั้งส่วนที่แห้งยาวประมาณ ห้าร้อย เมตร และส่วนที่เชื่อมต่อกับถ้ำน้ำที่ยังไม่มีใครรู้ว่าลึกแค่ไหน ชาวบ้านรู้จักถ้ำนี้มานาน แต่ไม่มีใครรู้ว่าข้างในซ่อนอะไรไว้ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด นักสำรวจถ้ำชื่อกำพลศักดิ์สาสดี ตัดสินใจเข้าไปสำรวจถ้ำแห่งนี้ เขาสวมหมวกนิรภัย ติดไฟฉายที่หน้าผาก แล้วก้าวเข้าไปในความมืด แสงไฟฉายส่องผ่านช่องหินแคบ อากาศเย็นชื้น มีกลิ่นดินและความอับ หยดน้ำหยดลงมาจากเพดานถ้ำเป็นระยะ เสียงก้องสะท้อนไปมา เขาเดินลึกเข้าไปเรื่อย ผ่านหินงอกหินย้อยที่ก่อตัวมานับล้านปี แล้วเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างบนพื้น มันไม่ใช่หิน มันเป็นกระดูก กำพลศักดิ์รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เขาไม่ได้แตะต้องอะไร ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน แล้วรีบออกมาแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่จากสำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด สงขลาก็มาถึง สิ่งที่พวกเขาพบทำให้ต้องหยุดหายใจ โครงกระดูกมนุษย์หลายร่างกระจายอยู่บนพื้นถ้ำ บางส่วนถูกฝังอยู่ในตะกอนดิน บางส่วนโผล่ขึ้นมาให้เห็น มีทั้งกระดูกแข้ง กระดูกสันหลัง ชิ้นส่วนกะโหลก และที่สำคัญที่สุดคือขากรรไกรล่างที่เกือบสมบูรณ์ ไม่ใช่แค่กระดูก ยังมีเครื่องปั้นดินเผาหลายชิ้น บางชิ้นแตกหัก บางชิ้นยังค่อนข้างสมบูรณ์ มีเครื่องมือหินที่ถูกกระเทาะขึ้นรูป มีกระดูกสัตว์ที่น่าจะเป็นเศษอาหาร และที่สำคัญมีเปลือกหอยจำนวนมาก ขากรรไกรชิ้นนั้นยังมีฟันติดอยู่ครบ สึกกร่อนตามวัย บอกเล่าเรื่องราวของคนที่เคยมีชีวิต เคยกินอาหาร เคยหายใจ เมื่อหลายพันปีก่อน ฟันเหล่านี้อาจเคยเคี้ยวเนื้อสัตว์ป่า อาจเคยกัดผลไม้จากป่า อาจเคยยิ้มให้กับครอบครัว นักโบราณคดีประเมินเบื้องต้นว่า โครงกระดูกเหล่านี้น่าจะมีอายุประมาณ สามพัน ถึง หกพัน ปี อยู่ในช่วงยุคหินใหม่ ยุคที่มนุษย์เริ่มรู้จักทำเกษตรกรรม เลี้ยงสัตว์ และทำเครื่องปั้นดินเผา ยุคนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญของมนุษยชาติ จากการล่าสัตว์เร่ร่อน สู่การตั้งถิ่นฐานถาวร การประเมินอายุนี้มาจากการเปรียบเทียบกับแหล่งโบราณคดีใกล้เคียง โดยเฉพาะเพิงผาปาโตโร ในอำเภอควนโดน ที่เคยขุดค้นพบโครงกระดูกมนุษย์อายุ สามพัน ปี รูปแบบการฝังศพคล้ายกัน หลักฐานที่พบคล้ายกัน แต่ถ้ำเขาค้อมอาจเก่าแก่กว่านั้น ต้องรอการพิสูจน์อายุด้วยวิธีคาร์บอน สิบสี่ โดยตรง แต่คำถามที่ตามมาคือ มีคนกี่คนที่ถูกฝังในถ้ำนี้ เจ้าหน้าที่บอกว่ายิ่งขุดก็ยิ่งเจอ ตอนนี้พบแล้วมากกว่า สิบ ร่าง แต่การขุดค้นยังไม่เสร็จ อาจมีอีกมาก อาจเป็นสุสานของชุมชนทั้งชุมชน และนี่คือจุดเริ่มต้นของปริศนาที่ใหญ่กว่า ทีนี้ลองเดินเข้าไปในถ้ำกับผมครับ ปากถ้ำไม่ได้ใหญ่โตอะไร ต้องก้มหัวเล็กน้อยถึงจะเข้าไปได้ แสงธรรมชาติส่องลอดเข้ามาจากช่องหินด้านบน ตกกระทบผนังถ้ำเป็นลำแสง ฝุ่นละอองลอยวนอยู่ในอากาศ เหมือนหิ่งห้อยตัวจิ๋วนับล้าน ผนังถ้ำเป็นหินปูนสีเทาอมเหลือง มีคราบน้ำไหลเป็นทาง หินงอกหินย้อยก่อตัวมานับล้านปี บางอันใหญ่เท่าคนยืน บางอันเล็กเท่าแท่งเทียน ยิ่งเดินเข้าไปลึก แสงก็ยิ่งน้อยลง แต่ไม่ได้มืดสนิท มีช่องแสงเล็กๆ ตามจุดต่างๆ ที่ช่วยให้เห็นทาง แสงที่ส่องผ่านมานั้นสวยมาก สีทองอมส้มในยามบ่าย สีฟ้าอ่อนในยามเช้า พื้นถ้ำไม่ได้ราบเรียบ มีหินก้อนใหญ่น้อยกระจายอยู่ มีลำธารเล็กๆไหลผ่าน น้ำใส เย็นเจี๊ยบ ไหลมาจากที่ไหนไม่รู้ คงไหลมาเป็นพันปีแล้ว ในน้ำมีปลาตัวเล็กๆว่ายอยู่ มีกุ้งน้ำจืดเดินไต่ก้อนหิน เสียงน้ำไหลริน ดังก้องไปทั่วถ้ำ เป็นเสียงเดียวที่ได้ยินในความเงียบ บางทีก็มีเสียงค้างคาวบินผ่าน เสียงปีกกระพือเบาๆ แล้วก็หายไป นี่คือสภาพแวดล้อมที่คนโบราณเลือกใช้เป็นสุสาน ตรงนี้แหละครับ ที่เจ้าหน้าที่พบหลักฐานกระจายอยู่ กระดูกบางชิ้นโผล่ขึ้นมาจากดินตะกอน บางชิ้นถูกกัดเซาะจนเหลือเพียงบางส่วน เครื่องปั้นดินเผาบางชิ้นแตกหักกระจาย แต่บางชิ้นยังค่อนข้างสมบูรณ์ ผิวหยาบ ไม่เรียบ รอยนิ้วมือของช่างผู้ปั้นยังคงปรากฏอยู่จางๆ รอยนิ้วมือของคนที่ตายไป หกพัน ปีแล้ว ยังอยู่บนหม้อดินใบนี้ น่าขนลุกไหมครับ และที่ทำให้ทุกคนสะดุดก็คือเปลือกหอย ไม่ใช่แค่หอยน้ำจืดที่หาได้จากลำธารใกล้ๆ แต่มีหอยทะเลปะปนอยู่ด้วย เปลือกหอยที่ต้องเดินทางมาจากชายฝั่งไกลหลายสิบกิโลเมตร เปลือกบางชิ้นยังมันวาว บางชิ้นกร่อนตามกาลเวลา ลองคิดดูนะครับ ถ้าหอยทะเลเหล่านี้ไม่ได้มาโดยบังเอิญ แต่ถูกนำมาอย่างตั้งใจล่ะ ในยุคที่ไม่มีรถ ไม่มีถนน การเดินทางไกลต้องใช้เวลาหลายวัน ต้องฝ่าป่าทึบ ข้ามภูเขา เลี่ยงสัตว์ร้าย หอยทะเลเหล่านี้ต้องถูกขนมาด้วยความพยายามมหาศาล ต้องมีเหตุผลที่สำคัญพอจะทำให้คนโบราณยอมลำบากขนาดนั้น บางทีอาจเป็นของเซ่นที่มีค่ายิ่งกว่าทองคำในยุคนั้น หรืออาจเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทาง การผูกพันกับทะเล กับบ้านเกิดที่อยู่ไกล นักโบราณคดีเริ่มมองหาคำตอบจากแหล่งโบราณคดีใกล้เคียง ห่างจากถ้ำเขาค้อมไปไม่ไกล มีแหล่งโบราณคดีเผิงผาปาโตโร ในอำเภอควนโดน ที่นั่นเคยขุดค้นพบโครงกระดูกมนุษย์อายุ สามพัน ปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รูปแบบการฝังศพคล้ายกัน มีเครื่องปั้นดินเผา มีเครื่องมือหิน มีเปลือกหอย เหมือนกันมาก เหมือนจนน่าสงสัย คำถามคือ สองแหล่งนี้เกี่ยวข้องกันไหม เป็นคนกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า หรือเป็นเครือญาติที่แยกย้ายกันไปตั้งถิ่นฐาน นอกจากนี้ยังมีแหล่งโบราณคดีอื่นๆในสตูล เช่น เขาโต๊ะนางดำ ในอำเภอทุ่งว่า ที่พบเครื่องมือหินและเครื่องปั้นดินเผา และถ้ำภูผาเพชร ในอำเภอมะนัง ที่พบกะโหลกมนุษย์และเครื่องปั้นดินเผา ทั้งหมดนี้อยู่ในรัศมีไม่ไกลกัน ทำให้นักโบราณคดีเริ่มมองเห็นภาพใหญ่ขึ้น สตูลเมื่อหลายพันปีก่อน อาจเป็นพื้นที่ที่มีชุมชนมนุษย์ตั้งถิ่นฐานอยู่หลายกลุ่ม พวกเขาอาจเป็นเครือญาติกัน อาจค้าขายแลกเปลี่ยนกัน อาจมีพิธีกรรมร่วมกัน อาจแต่งงานข้ามกลุ่ม อาจช่วยเหลือกันยามลำบาก และถ้ำเขาค้อมอาจเป็นสุสานกลางของชุมชนเหล่านี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกกลุ่มยอมรับ เป็นที่ที่ทุกคนอยากนำร่างของคนที่รักมาพักผ่อนครั้งสุดท้าย ถ้าสมมุติฐานนี้เป็นจริง ถ้ำเขาค้อมไม่ใช่แค่สุสานของครอบครัวเดียว แต่อาจเป็นสุสานของชุมชนทั้งภูมิภาค สุสานที่ใช้ต่อเนื่องมาหลายพันปี หลายสิบรุ่น หลายร้อยชีวิต แต่ทำไมต้องเป็นถ้ำนี้ยังเป็นคำถามที่รอคำตอบ อาจเป็นเพราะมีน้ำใสไหลผ่าน สัญลักษณ์ของชีวิตและการชำระล้าง อาจเป็นเพราะมีแสงส่องลอดเข้ามา เหมือนประตูสู่โลกหน้า อาจเป็นเพราะมีความเชื่อมโยงกับบรรพบุรุษที่ใช้ถ้ำนี้มาก่อน หรืออาจมีเหตุผลอื่นที่เรายังนึกไม่ถึง สิ่งที่แน่นอนคือ ยิ่งขุดก็ยิ่งเจอหลักฐานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าถ้ำนี้เก็บความลับไว้มากมาย รอวันที่จะถูกเปิดเผย เจ้าหน้าที่บอกว่าพวกเขาแทบไม่กล้าเหยียบไปตรงไหน เพราะไม่รู้ว่าใต้เท้ามีอะไรซ่อนอยู่ ทุกก้าวที่เดินอาจเหยียบลงบนกระดูกของใครสักคน คนที่เคยมีชีวิต เคยมีครอบครัว เคยมีความหวังและความฝัน เมื่อหลายพันปีก่อน ทีนี้เรามาลองทำความเข้าใจว่า การฝังศพในถ้ำหมายความว่าอะไร ยุคหินใหม่เมื่อ หกพัน ปีก่อน เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์เริ่มเปลี่ยนวิถีชีวิต จากการล่าสัตว์เร่ร่อน มาสู่การตั้งถิ่นฐานถาวร เริ่มทำเกษตรกรรม เลี้ยงสัตว์ ทำเครื่องปั้นดินเผา นี่คือยุคปฏิวัติครั้งสำคัญของมนุษยชาติ ก่อนหน้านี้มนุษย์ใช้ชีวิตเป็นกลุ่มเล็กๆ ย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ ตามอาหาร ไม่มีบ้านถาวร ไม่มีสมบัติมาก เพราะต้องแบกหนี แต่พอเริ่มทำเกษตร ทุกอย่างเปลี่ยน คนเริ่มอยู่ที่เดิมนานขึ้น เริ่มสะสมของใช้ เริ่มสร้างบ้านถาวร เริ่มมีชุมชน มีสังคม มีลำดับชั้น และที่สำคัญ เริ่มมีพิธีกรรมฝังศพที่ซับซ้อน การฝังศพในยุคนี้ไม่ใช่แค่การนำร่างไปทิ้ง แต่เป็นการส่งคนที่รักไปสู่โลกหน้า พวกเขาเชื่อว่าชีวิตหลังความตายมีจริง และคนตายยังต้องการสิ่งของเครื่องใช้ นั่นคือเหตุผลที่เราพบเครื่องปั้นดินเผา เครื่องมือหิน และเปลือกหอยฝังรวมกับศพ หม้อดินอาจเคยบรรจุอาหารสำหรับการเดินทางไปโลกหน้า อาจเป็นข้าว อาจเป็นน้ำ อาจเป็นเนื้อสัตว์รมควัน เราไม่มีทางรู้แน่ชัดว่าใส่อะไร แต่รู้ว่าพวกเขาใส่ใจ เครื่องมือหินอาจเคยเป็นของใช้ประจำตัว มีดที่เคยใช้ตัดหนังสัตว์ ขวานที่เคยใช้ถากไม้ สิ่วที่เคยใช้แกะสลัก ของที่เจ้าของไม่อยากจากไปโดยไม่มีมัน และเปลือกหอยอาจมีความหมายพิเศษกว่านั้น มีทฤษฎีหลายข้อเกี่ยวกับเปลือกหอยทะเลที่พบในถ้ำ ทฤษฎีแรกอาจเป็นของเซ่นที่มาจากการค้าขาย หอยทะเลอาจเป็นสินค้าหายาก มีค่าในยุคนั้น การนำมาฝังรวมกับศพแสดงถึงความร่ำรวยและสถานะทางสังคม คนธรรมดาอาจได้ฝังแค่หอยน้ำจืด แต่คนมีฐานะได้หอยทะเล ทฤษฎีที่สองอาจเป็นหลักฐานว่าคนกลุ่มนี้เคยอยู่ใกล้ทะเล หรืออพยพมาจากชายฝั่ง หอยทะเลอาจเป็นสัญลักษณ์ของบ้านเกิด ของรากเหง้า ของความทรงจำที่ไม่อยากลืม แม้จะย้ายมาอยู่ไกลแล้วก็ตาม ทฤษฎีที่สามอาจเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมเฉพาะ หอยอาจมีความหมายทางจิตวิญญาณ เป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่ ของทะเล ของชีวิต ของการเดินทางข้ามมหาสมุทรแห่งความตาย ยังไม่มีคำตอบแน่ชัดว่าทฤษฎีไหนถูก อาจจะถูกทั้งหมด หรืออาจมีเหตุผลอื่นที่เรายังไม่รู้ แต่สิ่งที่แน่นอนคือ คนโบราณใส่ใจกับการตายมาก พวกเขาไม่ได้แค่ขุดหลุมแล้วทิ้งศพ แต่เลือกสถานที่อย่างพิถีพิถัน จัดเตรียมของใช้ ทำพิธีกรรม อาจมีการร้องไห้ อาจมีการร่ำลา อาจมีการขอพรให้วิญญาณไปสู่สุคติ การฝังศพไม่ใช่แค่การทิ้งร่าง แต่คือการส่งคนรักไปโลกหน้า และนี่คือสิ่งที่เชื่อมโยงคน หกพัน ปีก่อนกับเรา พวกเขาก็รักคนของพวกเขาเหมือนกับที่เรารักคนของเรา เรื่องของอายุนั้นยังมีความไม่แน่นอน การประเมิน สามพัน ถึง หกพัน ปี มาจากการเปรียบเทียบกับแหล่งโบราณคดีใกล้เคียง แต่ยังไม่มีการพิสูจน์อายุโดยตรงจากถ้ำเขาค้อม ต้องรอการทดสอบคาร์บอน สิบสี่ จากตัวอย่างกระดูก ซึ่งอาจใช้เวลาอีกพักหนึ่ง บางแหล่งข่าวระบุว่าอาจเก่าถึง ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ปี ซึ่งถ้าจริงจะเป็นการค้นพบที่สำคัญมาก อาจเป็นแหล่งฝังศพที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในภาคใต้ของไทย อาจเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในภูมิภาคนี้ แต่ไม่ว่าจะกี่ปี สิ่งที่แน่นอนคือ นี่คือร่องรอยของคนที่เคยมีชีวิตอยู่บนแผ่นดินนี้ ก่อนที่เราจะเกิดนานมาก คนที่เคยหายใจ เคยกินอาหาร เคยหัวเราะ เคยร้องไห้ เคยรัก เคยเจ็บปวด เหมือนกับเรา และพวกเขาทิ้งเรื่องราวไว้ให้เราได้ค้นหา ลองย้อนเวลากลับไป หกพัน ปีครับ ลองจินตนาการว่าคุณยืนอยู่ที่ปากถ้ำเขาค้อมในวันนั้น รอบตัวคุณคือป่าทึบ เสียงนกร้อง เสียงแมลง เสียงลมพัดผ่านใบไม้ อากาศร้อนชื้น แดดส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นจุด ภูเขาหินปูนสูงตระหง่านอยู่เบื้องหน้า สีเทาอมเขียวเพราะมอสซอปกคลุม กลุ่มคนสิบกว่าคนกำลังเดินเข้ามา พวกเขาแบกร่างของคนที่รักมาด้วย ร่างที่ห่อด้วยหนังสัตว์หรือใบไม้ ร่างที่เคยมีชีวิต ร่างที่เคยเดินเคียงข้างพวกเขา เคยหัวเราะ เคยร้องเพลง เคยทำอาหารให้กิน คนที่เดินนำหน้าถือคบเพลิง แสงไฟสว่างวาบในความมืด ควันลอยขึ้นไปในอากาศเย็นของถ้ำ กลิ่นไม้ไหม้ผสมกับกลิ่นดินชื้น พวกเขาเดินเข้าไปลึก ผ่านหินงอกหินย้อย ผ่านลำธารใส เสียงน้ำไหลริน เสียงเท้าเหยียบบนพื้นหิน จนถึงจุดที่เลือกไว้ ตรงนั้นพวกเขาขุดหลุมตื้นๆด้วยเครื่องมือหินและไม้ ดินนุ่มจากความชื้น ขุดไม่ยากนัก พวกเขาวางร่างลงไปอย่างระมัดระวัง หันหน้าไปทางไหนไม่มีใครรู้ อาจหันไปทางดวงอาทิตย์ขึ้น อาจหันไปทางบ้านเกิด หรืออาจหันไปทางที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นประตูสู่โลกหน้า จากนั้นพวกเขาวางของลงไปข้างๆ หม้อดินที่ใส่อาหาร อาจเป็นข้าวต้ม อาจเป็นเนื้อย่าง อาจเป็นผลไม้ป่า เครื่องมือหินที่เจ้าของเคยใช้ มีดตัดหนัง ขวานถากไม้ และเปลือกหอย เปลือกหอยที่อาจหมายถึงบ้านเกิดที่จากมา หรืออาจหมายถึงเส้นทางไปโลกหน้า หรืออาจเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดที่พวกเขามี มีคนร้องไห้ มีคนกอดกัน มีคนพูดอะไรบางอย่าง อาจเป็นคำอำลา อาจเป็นคำอวยพร อาจเป็นคำสัญญาว่าจะพบกันอีกในโลกหน้า แล้วพวกเขาก็โรยดินลงไป ทีละกำมือ จนร่างถูกปกคลุม นี่คือภาพที่อาจเกิดขึ้นเมื่อ หกพัน ปีก่อน ภาพที่เราจินตนาการจากหลักฐานที่พบ ภาพที่ไม่มีใครบันทึกไว้ แต่เราพอจะเดาได้จากสิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้ ถ้าเป็นคุณ คุณจะรู้สึกยังไง ถ้าต้องนำคนที่รักมาฝังในถ้ำมืด ผมคิดว่าไม่ว่าจะกี่พันปีผ่านไป ความรู้สึกเหล่านี้ไม่เปลี่ยน ความรักไม่เปลี่ยน ความเศร้าไม่เปลี่ยน ความหวังว่าจะพบกันอีกไม่เปลี่ยน และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ถ้ำเขาค้อมมีความหมาย มันไม่ใช่แค่แหล่งโบราณคดี ไม่ใช่แค่กระดูกและเครื่องปั้นดินเผา แต่มันคือร่องรอยของความรัก ของครอบครัว ของชุมชน ที่ส่งต่อมาหลายพันปี ผมมีความเห็นส่วนตัวอย่างหนึ่งนะครับ ระบบความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายที่คนยุคหินใหม่สร้างขึ้นเมื่อ หกพัน ปีก่อน มันยังคงสะท้อนอยู่ในพิธีกรรมฝังศพของเราจนถึงทุกวันนี้ การวางของใช้ อาหาร ข้าวของเครื่องใช้ไว้กับผู้ล่วงลับ ไม่ใช่สิ่งที่เราประดิษฐ์ขึ้นใหม่ แต่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษที่เราไม่เคยรู้จัก เราอาจไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใคร ไม่รู้ว่าพวกเขาชื่ออะไร แต่เรายังคงทำในสิ่งที่พวกเขาเคยทำ ยังคงเชื่อในสิ่งที่พวกเขาเคยเชื่อ นี่คือมรดกที่มองไม่เห็น แต่ส่งต่อมาหลายร้อยรุ่น ถ้าเราขุดค้นต่อไป เราอาจพบว่าถ้ำนี้เป็นสุสานของชุมชนทั้งชุมชน สุสานยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ อาจมีคนถูกฝังที่นี่หลายสิบ หลายร้อยคน ตลอดช่วงเวลาหลายพันปี แต่ถึงจะขุดเจออะไรอีก ก็ยังมีคำถามที่ตอบไม่ได้ ทำไมเลือกถ้ำนี้ ทำไมไม่ใช่ถ้ำอื่น หอยทะเลมาจากไหนจริงๆ พวกเขาเป็นใครกันแน่ บางคำถามอาจไม่มีวันได้คำตอบ และบางทีก็ไม่จำเป็นต้องมีคำตอบ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดเราได้รู้แล้ว คนเมื่อ หกพัน ปีก่อน พวกเขาก็รักคนของพวกเขา เหมือนกับที่เรารักคนของเรา และนั่นก็เพียงพอแล้ว
ฟังกันจบแล้ว ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ